สองเจ็ดเอาแพนด้าให้ดูก่อน ลูกค้างานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นรู้ๆกันแล้ว งานญี่ปุ่นนะ ถ้าพี่อยากได้เน้นสภาพดีๆไปเลย หนูแนะนำให้พี่ขยับเล่นเป็นตัวเกรด A ทั้งหมดเลยค่ะนะคะส่วนงานเกรด B ขายลงตลาดได้ เน้นแบบขอคนรู้งานคัดเอา คัดแบรนด์นะคะ ตัวเป็นขุยตัวสี fade เก่าเราขายถูกได้ ก็เล่นเกรด B ได้เพราะเล่นเกรด B ญี่ปุ่นถูกมาก เกรด B ญี่ปุ่นร้อยโลราคาแค่สามพันห้าพี่เราได้มาเป็นพันตัวนะคะตกตัวละสามบาทห้าบาทขายสิบบาทยี่สิบบาทได้เลยเกรด B ไปเลย แต่ถ้าเราเน้นขายสภาพจริงๆนะขายออนไลน์เน้นขายสภาพอย่างเงี้ยพี่พออยากให้ขยับไปเป็นเกรด A เลยค่ะร้อยกิโลรวมบางเด็กอยู่ที่เอ่อหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เอฟ เจ ฟูจิยาม่าเนาะตัวดังเลย แม่ๆเล่นกันหลายหลายหลายบ้านเลยนะคะ หรืออีกรุ่นหนึ่งเราไม่ได้เน้นแบรนด์เราเน้นแฟชั่น พี่ขยับมาเป็นตัวจีนเลยแพนด้าเลยแพนด้าจะออกแบบแฟชั่น คือเสื้อผ้าเด็กมันก็มีหลายแบบเนาะแม่ ใส่นอนอยู่บ้านเฉยๆ เสื้อกล้าม เสื้อยืดธรรมดา กับใส่ออกบ้านได้ ก็จะเป็นพวกแฟชั่นขึ้นมานิดนึง หนูจะแนะนำแพนด้าตัวนี้เลย ตัวนี้เปิดฟูจิยาม่าเอ้ยเปิด <laughs> ฟูจิยาม่าตัวนี้ป้ายแพนด้าศูนย์สองเจ็ดค่ะพี่แพนด้าศูนย์สองเจ็ดเป็นงานเสื้อผ้ารวมบางของเด็ก พี่ดูนะ มันเป็นเสื้อผ้าที่ เนี่ย งานใส่ไปข้างนอก เกรดแบบงานใส่ออกบ้านอะเกรดงานใส่เที่ยวอะพี่แฟชั่น มันจะไม่ใช่เสื้อยืดแบบบางๆ ขาวเหลือง ลูกรีวิวลูกนี้หนูส่งฟรีให้ลูกค้า
โดเรม่อนค่ะมีป้ายด้วย
อุ้ยโดราเอมอน เนี่ย มันเป็นเนื้อแบบเนี้ยพี่มันเป็น feeling งานแบบงานผ้าดีแฟชั่นน่ะ ติดแฟชั่นเน้นๆเลย ลูกนี้ราคาเท่าไหร่นะ สี่พันเก้าร้อย พี่ขา สี่สิบห้ากิโลนะ เนี่ย กางเกงขายาวก็ยังเป็นขายาวแบบ พี่ดูดิ ไม่ fade ไม่เก่าเลย ตัวเนี้ยสี่สิบห้ากิโลค่ะพี่ อุ๊ยแซ่บมาก กางเกงกระโปรง เด็กเล็กเด็กโตผสมนะคะ สี่พันเก้าร้อย รุ่นเนี้ยอาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์พึบพับพึบพึบเหมือนงานอันนี้นี่เป็นวายงานปักอกเห็นไหมเหมือนงานญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเขาอาจจะออก Uniqlo
ดิสนีย์ครับ
นะ เออ เยอะมาก Uniqlo ญี่ปุ่น แต่ว่าตัวเนี้ยคือเนี่ยแฟชั่นชนะเลย ชนะเลย งานใส่ออกบ้านแม่ต้องตัวนี้นะคะ
มีหมวกด้วยครับ
อุ้ยมีหมวกปนด้วย เออ ประมาณโอ้ยอันนี้ก็น่าจะ สี่สิบห้าโลใช่ไหม แม่ตีประมาณหกร้อยชิ้นได้เลยนะคะห้าร้อยหกร้อยชิ้นได้เลยค่ะพี่ สี่พันเก้าร้อยบาทนะคะ อุ๊ย สี่พันเก้าร้อย นะคะ เน้นเสื้อผ้าใส่เที่ยวอ่ะ นี่พูม่า เน้นงานใส่เที่ยวพี่ ถ้างานญี่ปุ่นน่ะ บอกตามตรงมันก็จะเป็นสไตล์แบบผ้าบางๆเนาะ เสื้อกล้าม เสื้อยืดเยอะๆ นะคะ สีเฟดสีเก่าเขาก็มีผสมไปอยู่แล้ว เพราะมันเป็นงานรวมเกรด แต่ถ้าของแพนด้าเนี่ย เนี่ยแม่ เชิ้ตสีสดๆ ผ้าใหม่ๆทั้งนั้น
เปิดป๊อปไหนมา
แล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าชอบรุ่นแบรนด์ไหม หรือว่าเอาแฟชั่น แต่ถ้าให้พลอยแนะนำพลอยชอบของแพนด้ามาก <laughs> เอาอีกแล้วนะ อันนี้แบบ ตามใจแม่ค้าก็จะบอกแพนด้านี่แหละแม่ นะคะ บางทีแม่ๆบางคนขายลงตลาดก็ไม่ได้จับแบรนด์มาก เน้นว่าลูกเราใส่น่ารัก ลูกเราใส่สวย ลูกเราจะไปเที่ยว ก็เอาแฟชั่นไว้ก่อนจริงไหมพี่ เออ นะคะ หนูว่าลองดูอยากให้มาลองดูตัวแพนด้า สี่สิบห้าโล สี่พันเก้าร้อย ถ้าซื้อสองลูก เก้าสิบโลก็ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ก็ยังถูกนะ ก็ยังถูกลูกค้า ถ้าฟูจิยาม่า ฟูจิยาม่าเกรด เอ่อ เกรด เอ อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะพี่
โอ้ยกางเกงในเด็ก
อุ้ยไม่เปิดกางเกงในด้วยเหรอ อันนี้เป็นกระโปรงสม็อกหลัง นะคะ อืม
ใช่
เกงมีกางเกงในปนด้วย แต่ว่าเป็นผ้าใหม่นะพี่ เนี่ย ผ้าใหม่ๆเลย เชิ้ต เสื้อยืด กระโปรง เอี๊ยม ทุกอย่างเลยที่เป็นแนวแฟชั่น แต่อาจจะไม่ค่อยติดเดทเยอะนะ เพราะว่าแพนด้าเขามีรหัสเดทแยกไง ป้ายแพนด้าจะเป็นตัว ยี่สิบเจ็ด จี เนาะ ที่เป็นตัวเดทแยกต่างหากเลยลูกค้า เดทเด็กตอนนี้นะคะ อ๋อ ถ้าจะมีอยู่ หนูมีของเป็นพวกเดท winter เลย เดทหน้าหนาว นะ เดทฤดูหนาว เดทแฟชั่นฤดูหนาวของเด็กอะค่ะพี่ นะ แม่แม่ หุยฝั่งเนี้ยน่าน่าโชว์มากเลยฝั่งเนี้ย <laughs> ฝั่งเนี้ยทำไมมันน่ารักอะฝั่งเนี้ย แป๊บหนึ่งผูกผูกคอก่อน นะคะ ห้าหกร้อยตัวอย่างต่ำๆนะแม่ ใครดูอยู่แล้วอยากได้นะ ก็รีวิวหนูส่งฟรีให้ จ่ายแค่ สี่พันเก้าร้อย พอพานแปดสิบแปดค่ะพี่ ก้อนนี้นะ เอาก้อนนี้ พอพานแปดแปด เอาก้อนใหม่ พอพาน แปดเก้า นะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็บอกตามตรงแม่ว่าญี่ปุ่นน่ะ หายาก <laughs> ถ้าญี่ปุ่นก็ยังหายากอ่ะแพนด้ามันออกแบบเนี้ยมันออกแบบแฟชั่นเด็ก ออกแฟชั่นเด็กแบบสวย แล้วผ้าคือใหม่มากเลยนะลูกค้าใหม่ป้ายห้อยก็เยอะเนี่ยสไตล์ผ้าแบบผ้าไม่ช้ำไม่เน่าไม่เก่าเลยอ่ะพี่ กลัวซื้อไปแล้วผิดหวังก็คือแบบมาเล่นป้ายนี้ก่อนเริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ นะคะแล้วค่อยขยับไปเป็นตัวญี่ปุ่นเนาะนะคะ เพราะว่าบางทีมือใหม่ถ้าซักซ่อมไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่หนูหนูว่าหนูว่าพี่เอาแบบพร้อมขายไปดีกว่า นะคะเอารุ่นแบบ ไม่ซักไม่ซ่อมแล้วเออไปถึงคือแบบว่าแยกเสื้อเดทกางเกงกระโปรงแล้วรีดขายได้เลยแม่เนี่ยน่ารักแบบเนี้ยเนี่ยคืองานงานป้ายแพนด้า
ยางมันเสีย
ลูกค้า งานป้ายแพนด้านะ จะเน้นไปทางเด็กโตเยอะหน่อยนะลูกค้าอย่างที่เห็น นะคะ เน้นไปทางเด็กโตหน่อยแต่ถ้าแม่แม่อยากลุ้นฟามิเลียคาเตอร์มิกิเฮาส์ยูนิโคจียูไปงานญี่ปุ่นเลยจริงๆไปงานญี่ปุ่นเลยแม่ลุ้นแบรนด์เด็กแบบที่พลอยบอกไปงานญี่ปุ่นเลยโซนงานญี่ปุ่น นะคะแต่ถ้าชอบสไตล์แบบ แฟชั่นเออ มาตัวนี้มาตัวนี้ โอ้โห ตัวจิ๋วตัวจ้อย ไซส์ไซส์เท่าไหร่ อันนี้ไซส์ร้อยยี่ ไซส์ร้อยยี่ ลูกค้า ใส่ยังไงนะ นี่อันนี้เป็นเดทอ๋อเดทเด็ก นี่เป็นเดรสลูกค้า เดทเดทแบบมีตุ้งติ้ง แม่เดี๋ยวหนูแบ่งก้อนก่อนนะแบ่งก้อนเดี๋ยวให้หนูเดี๋ยวหนูให้น้องช่วยกันเรียงขึ้นมาให้ เดี๋ยวให้น้องช่วยกันเรียงขึ้นมาให้นี่คอบัว คอบัวเหมือนงานอย่างกับงานเกาหลี ลูกค้า แต่เอาจริงๆก็เหมือนอยู่นะ
เด็กแซ่บ
เหมือนตอนเกาหลีอะตอนที่หนูเปิดของเกาหลีอะพี่ตอนของเกาหลีก็ผ้าเนื้อประมาณนี้แหละแต่ของเกาหลีก็ราคายิ่งแรงโดดโดดแซง เค ดับเบิลยู อี แซงแซงฟูจิยาม่าไปอีกพี่ นะคะนี่ดูดิใหม่ป้ายห้อยอย่างเงี้ยแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะคะใครหารวมบางเด็กแบบพร้อมขายจริงๆนะคะ พร้อมขายจริงๆสวยๆนะลูกค้ามาเอาของ ป้ายแพนด้าเลย
ไปห้อยครับ
เหลืออยู่กี่ลูกนะสิบกว่าลูก ใครจะเอาสิบก้อนแม่บ้านไหนอยากได้เยอะไปขายต่อ นะคะเอาไปขายต่อนะแม่ ทักขอราคาหลังบ้านเลย วิ น่ารักจังตัวแค่นี้เป็นกระโปรง นะคะไปมิกกี้เมาส์ค่ะ เนี่ยเป็นสไตล์เสื้อผ้าแบบใส่ออกบ้านขายจับคู่เซ็ตได้นะเมื่อกี้เนี้ยเซ็ตเสื้อกระโปรงลูกค้าเซ็ตเสื้อกระโปรงได้เลย หาไซส์เดียวกัน เนี่ยกรีเผาเด็ก
ซาร่าครับ
ซาร่าค่ะ สวยไปเอาก้อนใหม่ได้เลยนะลูกค้าก้อนใหม่มีนะตัวนี้
อ๋อ
ก้อนใหม่มีค่ะมี เทนนิสเดี๋ยวอาจจะติดไว้รอบบ่ายนะแม่เทนนิสเดี๋ยวหนูติดไว้รอบบ่ายเดี๋ยวปิดด้วย
สโนเป้ครับ
อ๋อ เอฟ พี เจ อีกงานหนึ่ง เว้ยอันนี้มีแบบซ้ำนะใหม่ไปห้อยอีกตัวหนึ่งแล้ว
อันนี้เอลโมใช่ไหมพี่
ฮะเอลโมเอลโม จับเป็นเซ็ตเสื้อกางเกงก็ได้เสื้อกระโปรงก็ได้ ลูกค้าอู้สีบันไดล่ะอันนี้มีติดของผู้ใหญ่ไปด้วย สีแบบสถานมาก นี่ โอ้โห
มาม่าของชอบพี่
นี่ค่ะ ลูกค้า นี่ ป้ายแพนด้านะ นะคะตอนนี้ป้ายแพนด้างานเด็กเด็กงานอะไรก็แบบว่าอู้ ติดอยู่ในใจใครหลายๆคนแล้วติดใจ ติดใจป้ายแพนด้า นะคะพี่จ๋าลบภาพจำ งานจีนในใจ ที่เราเคย
เฮ้ยเอา
นะคะ
พี่
เปิดแล้วช้ำมาเยอะ <laughs> มาลองเปิดใจให้กับตัวแพนด้านะคะเมื่อวานเนี่ยลูกค้ารีวิวแล้วชื่นใจเลยอะ รีวิวป้ายแพนด้าให้หนูแบบชื่นใจเลย นะคะ ของ เอฟ เจ มีของอยู่นะพี่ เอฟ เจ หนึ่งสี่แปด มี นะคะ เอฟ เจ หนึ่งสี่แปด มีของมีของ ถ้าสนใจทักหาน้องได้ เนี่ย ป้ายแพนด้านะลูกค้ารีวิวแบบ รีวิวกันเยอะมากเมื่อวานเนี้ยนะยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเล่นตั้งแต่ล็อตแรกปลื้มโอ้ยเนี่ยแล้วก็ลูกค้ามารีวิวอีกคือแบบว่าเคย เอฟ ป้ายอื่นจากร้านอื่นมาเนาะราคาแรงกว่านี้ก็ไม่จึ้งเท่าแพนด้า นะคะ ออกหัวเป็นร้อยตัว อยากรีวิวให้แบบตะโกนตะโกนแบบแม่แต่จริงอันนี้คือลูกค้าแบบลูกค้ารีวิวกันแบบ แบบไม่ได้อะไรจากหนู <laughs> แต่เขาอยากรีวิวอยากให้ลองเปิดใจจริงๆนะลูกค้า
ไม่เอา
อยากให้ลองเปิดใจเปิดใจกับป้ายป้ายแพนด้าโคตรสวย เนี่ยรวมบางเด็กเบอร์ที่เบอร์ที่ ถูกใจหนูที่สุด <laughs> เคยเปิดมาเห็นหมดแล้ว วาย ซี เค ดับเบิลยู อี Fuji นะตัวเนี้ยอยู่ในใจพลอยมากๆแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชียร์ให้แม่ๆเอาไปเพราะว่ามันสวยจริงๆ นะคะ
แต่มันต้องเป็นตัวสีเหลืองอะ เออซิมสัน
เออ
อะไรของมึง เถียงกันเถียงกัน
สปอนบ๊อบตัวเหลืองๆเหรอซิมสันหรือว่าสปอนบ๊อบ
ตัด
เออ
ตัวดำๆเหรอพี่
ลูกค้า อุ๊ยลูกค้าเผื่อใครอุ๊ย
มีที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
น่ารักจัง
วันนั้นไลฟ์กับใครวะพี่
เผื่อใครยังไม่รู้แอดพิงได้ลูกชายนะคะลูกค้าเย้ แอนน้องแอดพิงแอดพิงนะคุณแม่ได้ลูกได้บุตรชายนะลูกค้าร่วมกันตั้งชื่อได้ ร่วมกันตั้งชื่อให้คุณแม่ได้นะแต่หนูเรียกแล้วเต้ย
ชื่อนี้เรียกกันหมด
เอาแบบชื่อแบบเรียกง่ายตัวนี้สอบละ สี่พันเก้าร้อย ค่ะพี่
เนี่ยลูกลูก
อ๋อเป็นลูก ลูก เรียกโข่ง
ลูกโตไว้
ยินดีด้วยค่ะลูกค้าบอกว่ายินดีด้วยนะคะแอดพิงขอบคุณค่ะนะคะพี่จูนตัวนี้รวมบางเด็กป้ายแพนด้า ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะก็รีวิวที่หนูโชว์อยู่ฟรีค่าส่งให้นะเผื่อใครอยากได้ลูกนี้ไม่ต้องลุ้นก็คือได้งานสวยตามที่พลอยโชว์เลย ได้งานสวยตามที่พลอยโชว์เลย สี่พันเก้าร้อย ก็ เอฟลูกรีวิวได้เลยอันนี้รหัสอะไรนะลูกพอพานแปดแปด พอพานแปดแปดพี่หรือเอาก้อนใหม่พอพานแปดสิบเก้าอุ้ย
สไปเดอร์แมน
แม่ดูมันไม่ได้เก่าไม่ได้ย่นไม่ได้เน่าเลยนะ งังใหม่เลยเกะกกน
ก็ไม่
น้อง เนี่ยของดี ลูกค้ามือใหม่เล่นได้เอาแบบเปิดแล้วไม่ท้อเปิดแล้วชื่นใจ เออเปิดแล้วชื่นใจลองป้ายแพนด้าเลยอุ้ยเนี่ยเห็นไหมกกนน้องอย่างเงี้ยกกนน้องแบบน่ารักอ่ะ
เกงในยังดูใหม่อยู่
เออขนาดกางเกงในอ่ะแม่ยังยังยังเลิศอ่ะ
รีวิวขายแล้ว
อ่ะรีวิวไปแล้วพอแฟงค่ะ พอแฟง ใหม่ป้ายห้อยเลย ก้อนใหม่ก้อนใหม่พอพาน แปดเก้า ก้อนใหม่พอพานแปดเก้าค่ะพี่ อะไรเหรอ อ๋อ
โดนะเอ้ยเมสซี่ด้วย
เดี๋ยวเปิดยีลิซ่าต่อนะพี่ เปิดยีลิซ่าต่ออีกรุ่นหนึ่ง
บาซ่าเกรดซีครับ
อยากดูยีลิซ่าไง ก็เลย
อืม
จ้า
<laughs> เนี่ยกางเกงผ้ายืดอ่ะ เพราะปกติก็ขุยกินแล้วอ่ะพี่ เนี่ยอย่างกิบเลย ซูมให้ดูใกล้ๆได้เลยอ่ะแม่ เป็นตัวที่ภาคภูมิใจอ่ะ <laughs> เป็นงานที่ภาคภูมิใจนะคะมาเอานะ สี่สิบห้า โลตอนนี้เหลืออยู่ หลายยังเอาได้อยู่หลายก้อนลูกค้าสิบกว่าก้อนนะคะ
กางเกงยีนตัวสุดท้าย
อุ้ยเอ็ดพิงค์
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นกกนผ้าคอตตอนนะผ้าคอตตอนใส่ใส่ทับอันนี้ว่าเพิด
เออ
ใส่ใส่ทับแพมเพิร์ด
ปิดเพิดปิดเพิด
ปิดเพิร์ดเอออุ้ยน่ารักอ่ะสีชมพูแบบอุ้ยสดิ้งมากแม่ เนี่ย ขนาดกกนยังสะอาด เมื่อกี้มีลูกค้าถามงานกกนด้วยปะ เมื่อกี้มีลูกค้าถามกกนด้วยอ่ะรวมบางเด็กแม่ขึ้นไม้แล้วยิ่งโคตรสวยนะ ซูมให้ดูใกล้ๆ no filter ใดๆ ลูกค้า no filter ใดๆ ทั้งนั้น ให้เห็นความสดความใหม่ นะคะ สี่สิบห้าโล สี่พันเก้าร้อย นี่ ปึ้ง ปึ้ง โคตรสวย นี่นะคะ เอ็น วาย สกรีน เสื้อผ้าแฟชั่นแบบแฟชั่นเน้นๆเลยลูกค้านะคะ กางเกงกระโปรงเดทนะ รวมทุกอย่างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดเดทเยอะนะ รุ่นนี้เพราะว่ามีกระสอบเดทแยกต่างหากค่ะ <laughs> มีกระสอบเดทแยกให้ต่างหากนะลูกค้านะ เออ น่ารักเด็กเล็กเด็กโตค้ากัน นะคะ สี่สิบห้ากิโล สี่พันเก้าร้อย ลูกค้า โอ้โห เด็กโตนะ แกฉันใส่ได้ปะ ไม่ได้หรอก พูดเล่น เด็กโตไง นี่ นี่ อ่ะ โชว์อีกนิดนึง อีกนิดนึง จริงๆเนี่ยหัวหัวเยอะเลยลูกค้า ถ้าจะเป็นหัวทั้งลูก นะคะ ถ้าจะเป็นหัวทั้งลูกลูกค้าค่ะวินี่ก็ออกเดท ออกเดทเอาเรื่องอยู่เด้อ เสื้อยืดก็สวย ฝาก